ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาตีบวก วงแหวน 90,000 ปีเป็น 100,000 ปีแบบ 100% เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาตีกันสดๆเลยบางคนก็อาจจะตีวงแหวนแบบ ตีทีละวงก็ได้นะครับวัดดวงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะ ชอบแบบไหนนะครับจะวัดดวงหรือจะเอาชัวร์ แต่ผมจะเอาชัวร์เลยนะครับเพราะว่าวงแหวนมันหาเก็บง่ายนะฮะแค่ทำกิจกรรม กิลนะฮะมันก็จะมีวงแหวนให้นะ ไปเดี๋ยวเราไปตีกันสดๆเลยก่อนอื่นนะครับเราเตรียมวงแหวน เสือนะครับ ผมเตรียมไว้ทั้งหมด17วงนะครับ ลูกแก้ว 60,000 อีก40ลูก ลูกแก้ว 70,000 อีก40ลูกแค่นี้นะครับลูกแก้ว 60,000 กับ 70,000 นี่หาง่ายแน่นอนนะ ดองกันไปเลยนะครับ ถ้าใครจะแบบตีบวกแบบชัวร์ๆนะฮะหาดองเอาไว้เอาไว้ตีบวก ไป เดี๋ยวเราจะตีกันเลย ตีก่อนเลย4วงนะฮะเดี๋ยวเอาเข้าก่อน4วง2 3 4โอเค เราจะตี 60,000 ก่อนเลยนะครับ ตีบวก 60,000 ไปใช้ไปเลย วงที่1ครับ6เอา ตี 60,000 ปั๊บ เนี่ยเราก็จะได้มาวงแรกนะ 60,000 เราจะตี 70,000 ทั้งหมด4วงก่อนนะครับ ไป 70,000 วงแรกมาตีเป็น6ตีเป็น 70,000 ต่อ นะครับนี่ครับ 70,000 ใช้ไปเลย 70,000 วงที่1ปึ๊บ70,000 วงแรกนะเราจะใช้4วงนะฮะ ไป วงที่2ตีเป็น 60,000 ปึ๊บ60,000 เนี่ย 60,000 ตีเป็น 70,000 ต่อเลย ปาบนะ 70,000 วงที่2ต่อไป 70,000 วงที่3อันนี้ตีเป็น 60,000 ก่อนวงที่370,000 ต่อ เต็มเต็มทั้งนั้นเลย ตีไปโลด 70,000วงที่3ต่อไปวงที่4 70,000อันนี้ 60,000ก่อน ปึ๊บ 70,000วง ที่4ปั๊บเราก็จะมาได้ เราก็จะได้วงแหวนทั้งหมด เราก็จะได้วงแหวน 74,000 วง 50,000 เหลืออยู่วงเดียว ถอดก่อน ถอด ปุ๊บ เราก็จะเอาวงแหวนที่ตีเข้านะฮะ เนี่ย 90,000 ไปตีบวกเลย 74,000 วง 51,000 วง เซิร์ฟไต้หวันนี่ผมใช้นี้นะแต่เซิร์ฟไทยนี่มันอันเดียวกันหรือเปล่านะลองดู มันจะพอหรือเปล่านะ น่าจะพอนะฮะปุ๊บ 100% นะฮะ เดี๋ยวจะสรุปก่อนนะครับผม เราจะใช้ วงแหวนทั้งหมด17วง 17วงนี้ ตี 70,000 ทั้งหมด4วง อีก1วงเป็นวง 50,000 ก็พอนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด5วง 74,000 วง 50,000 อีก1วง เป็น5วงนะ เราก็จะมาตีเป็น100,000 ปีได้ 100% เลยนะครับสรุปนะครับผม นี่ฮะ100สำเร็จ 100% เห็นไหมครับ เอาจัดไป ทะลวง ปาบนะเรียบร้อยนะครับผม นะฮะ17วงเก็บแป๊บเดียวครับไม่ต้องไปวัดดวงฮะ ลูกแก้วก็เก็บง่ายๆครับแป๊บเดียว 70,000 60,000 กับ 70,000 นะครับเดี๋ยวนี้หาง่ายมากนะฮะ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงดวงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเอาชัวร์ดีกว่าครับ 100% นะฮะ ได้แล้วฮะ เนี่ย คี damage เต็มด้วย48แล้วก็เอาไปใส่ตัวหลักเลยนะมาฮูจิน ปึ๊บมาฮะแสนปี5ดาวเนี่ยปลดล็อกเลย แค่นี้ครับ ก็คลิปนี้จะมาทำให้ดูแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ